เคยคิดกันเล่นๆไหมฮะว่ากฎฟิสิกส์พื้นฐานมากๆที่เราเรียนกันในห้องเรียนเนี่ยจะสามารถกลายมาเป็นข้อโต้แย้งที่ท้าทายแนวคิดเรื่องการสร้างโลกโดยพระเจ้าได้ เรื่องนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่ามันหยิบเอากฎวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้ มาตั้งคำถามกับความเชื่อที่อยู่กับเรามานานแสนนาน เดี๋ยวเราจะมาลองไล่เรียงกันดูฮะว่าตรรกะของมันเป็นยังไง แล้วมันไปสั่นคลอนแนวคิดเรื่องการสร้างโลกได้ขนาดไหน โอเคครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเนี่ย มันมาจากหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่เป็นเหมือนเสาหลักข้อหนึ่งเลย นั่นก็คือกฎการอนุรักษ์มวลพลังงาน กฎข้อนี้นะคะ เปรียบไปก็เหมือนกฎเหล็กของจักรวาลเลย มันบอกเราง่าย ๆ เลยว่า สสารหรือพลังงานเนี่ย มันไม่เคยหายไปไหน แล้วมันก็ไม่เคยถูกสร้างขึ้นมาจากความว่างเปล่าด้วย มันทำได้แค่เปลี่ยนรูปไปเป็นอย่างอื่นเท่านั้นเอง และที่เจ๋งก็คือว่าไอเดียแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะคะ ย้อนกลับไปนู่นเลย สมัยโรมันโบราณ ก็มีนักปรัชญาที่ชื่อลูเครทิอุสเคยพูดไว้แล้วว่า ไม่มีสิ่งใดเกิดจากความว่างเปล่า ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นว่า เออ มนุษย์เราก็ขบคิดเรื่องนี้มาเป็นพันๆปีแล้ว ก่อนที่วิทยาศาสตร์ยุคใหม่จะมาช่วยยืนยันซะอีก ทีนี้พอนักปรัชญาเขาเห็นกฎวิทยาศาสตร์ข้อนี้นะครับ เขาก็เลยเอามาต่อยอดสร้างเป็นข้อโต้แย้งที่แบบ โห ทรงพลังมากๆ ออกมาเป็น 3 สเต็ปที่นำไปสู่บทสรุปเกี่ยวกับธรรมชาติของจักรวาลที่น่าทึ่งมากๆเลย เดี๋ยวเรามาลองไล่ตรรกะของเขาไปพร้อม ๆ กันนะคะ อ่ะ เนี่ยแหละครับ คือแก่นของมันเลย ลองดูตามไปทีละสเต็ปนะคะ สเต็ปแรกคือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่เราเพิ่งคุยกันไป สสารเนี่ยมันสร้างขึ้นใหม่หรือทำลายทิ้งไม่ได้ พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ สเต็ปที่ 2 ก็คือการอนุมานตามมาว่า อ้าว ถ้ามันสร้างไม่ได้ก็แปลว่าของที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ย มันก็ต้องมีอยู่แล้วตลอดไปนะสิ หรือที่เรียกว่าเป็นนิรันดร์ และบทสรุปสุดท้ายที่ตามมาก็คือ ในเมื่อจักรวาลมันประกอบขึ้นจากสสารเหล่านี้ จักรวาลโดยรวมก็เลยดำรงอยู่ได้ด้วยตัวของมันเอง โดยที่ไม่ต้องมีใครมาสร้างจากข้างนอกเลย ซึ่งไอเดียนี้เนี่ยมันก็เลยมองว่าจักรวาลของเรามันเหมือนกับเป็นเครื่องจักรกลขนาดยักษ์เลยค่ะ ที่แบบทำงานได้ด้วยตัวของมันเอง ขับเคลื่อนตัวเองมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ไม่ต้องมีใครมาคอยกดปุ่มสตาร์ทหรือมาไขลานให้เลย มันเป็นระบบที่สมบูรณ์ในตัวมันเองอยู่แล้ว พอสรุปออกมาแบบนี้ปุ๊บ แน่นอนเลยค่ะ มันไปชนเข้าเต็มๆกับความเชื่อเรื่องการสร้างโลกโดยตรงเลย โดยเฉพาะในศาสนาหลักๆ ของโลก ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่า มันไปท้าทายความเชื่อเหล่านั้นยังไงบ้าง อ่ะ ลองดูตารางนี้นะคะ จะเห็นภาพชัดเลย ฝั่งซ้ายเนี่ยก็คือมุมมองแบบเทวนิยมที่เราคุ้นเคยกันดีที่เชื่อว่าพระเจ้าสร้างทุกสิ่งขึ้นมาจากความว่างเปล่า หรือที่เขาเรียกกันว่า creation ex nihilo ซึ่งก็หมายความว่าจักรวาลมีจุดเริ่มต้นที่ชัดเจน แต่พอมาดูฝั่งขวา ข้อโต้แย้งจากฝั่งวัตถุนิยมจะบอกว่า เฮ้ย ไม่ใช่ จักรวาลมันมีอยู่แล้วตลอดกาลมันเป็นนิรันดร์แล้วก็ไม่ได้มีใครสร้างขึ้นมา จะเห็นเลยว่ามันคนละเรื่องกันเลยอะแบบว่าอยู่คนละขั้วเลยค่ะ คือข้อโต้แย้งนี้มันไม่ได้กระทบแค่เรื่องจุดเริ่มต้นนะฮะ แต่ว่ามันสะเทือนไปหลายเรื่องเลย อย่างแรกเลยก็คือ มันทำให้การสร้างจากความว่างเปล่าเนี่ยดูเป็นไปไม่ได้ในทางฟิสิกส์ 2 คือมันทำให้บทบาทของพระผู้สร้างหรือปฐมเหตุเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นอีกต่อไป เพราะจักรวาลมันก็อยู่ของมันเองได้ แล้วที่พีคสุดๆ เลยอาจจะเป็นเรื่องสุดท้ายนี่แหละค่ะ เรื่องปาฏิหาริย์ เพราะถ้าจะเกิดปาฏิหาริย์ได้เนี่ย บางทีมันก็อาจจะหมายถึงการเสกพลังงานขึ้นมาใหม่ หรือทำให้พลังงานหายไป ซึ่งมันขัดกับกฎการอนุรักษ์พลังงานแบบเต็มๆเลย แต่ว่าเรื่องมันไม่จบแค่นี้หรอกคะ เพราะพอมีคนแย้งมา ก็ต้องมีคนโต้กลับ เป็นเรื่องธรรมดา ซึ่งก็มาจากทั้งฝั่งเทววิทยา แล้วก็นักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มเหมือนกัน เราไปดูกันครับว่าเขาโต้กลับด้วยเหตุผลอะไรกันบ้าง และนี่คือคำถามที่ฝ่ายเทววิทยาโยนกลับมาครับ มันเป็นคำถามที่แบบจี้ใจดำมากๆเลยฮะ เขาถามกลับง่าย ๆ เลยว่าไอ้กฎฟิสิกส์ที่มันใช้ได้ข้างในจักรวาลเนี่ย มันจะเอาไปใช้กับพระเจ้าที่อยู่ข้างนอกได้จริงๆหรอ คือมุมมองของฝั่งเทววิทยาเนี่ยเขาชัดเจนเลยค่ะว่ากฎการอนุรักษ์พลังงานเนี่ยมันเป็นกฎของระบบปิด ซึ่งก็คือจักรวาลของเราเนี่ยแหละ แต่พระเจ้าตามนิยามเลยนะคะท่านอยู่เหนือธรรมชาติ หรืออยู่นอกระบบนี้ เพราะฉะนั้นจะเอากฎในบ้านไปใช้กับคนนอกบ้านได้ยังไง ประมาณนั้นเลย แล้วการโต้กลับเนี่ยไม่ได้มีแค่เชิงปรัชญานะคะ ฝั่งนี้เขาก็มีอาวุธจากฟิสิกส์เหมือนกัน นั่นก็คือกฎข้อที่ 2 ของเทอร์โมไดนามิกส์ พูดง่ายๆก็คือทุกอย่างในจักรวาลมันกำลังมุ่งไปสู่ความไร้ระเบียบมากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนห้องที่เราไม่ได้เก็บอะฮะ มันก็รกขึ้นเรื่อยๆ หรือกาแฟร้อนๆตั้งทิ้งไว้ สุดท้ายมันก็เย็นชืด จักรวาลก็เหมือนกันเลย พลังงานมันกำลังค่อยๆ สลายตัวไป ทีนี้พอจักรวาลมันกำลังค่อยๆ แบตเสื่อมแบบนี้ มันจะเป็นนิรันดร์ไปได้ยังไงล่ะฮะ ถูกไหม เพราะถ้ามันอยู่มาตลอดกาลจริงๆ เนี่ย ป่านนี้พลังงานมันต้องหมดเกลี้ยง กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าความตายเชิงความร้อน หรือ heat death ไปตั้งนานแล้ว การที่ทุกวันนี้มันยังคงมีพลังงานอยู่ มันก็เหมือนกับบอกเป็นนัยๆว่า เฮ้ย มันต้องมีจุดเริ่มต้นสิ หรือต้องมีใครสักคนมาไขลานให้มันตอนแรก สุดท้ายแล้ว เรื่องทั้งหมดนี้มันก็เลยยังไม่มีใครฟันธงได้100%หรอกฮะ แต่มันเป็นตัวอย่างที่คลาสสิกมากๆเลย ของการปะทะกันระหว่างวิทยาศาสตร์ ที่เราใช้อธิบายโลกที่จับต้องได้ กับความเชื่อในเชิงอภิปรัชญา หรือก็คือสิ่งที่มันอยู่เหนือการพิสูจน์ทางกายภาพไปแล้ว ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามนี้ให้ไปลองคิดกันต่อค่ะว่า ไอ้กฎเกณฑ์ต่างๆ ที่เราค้นพบจากการสังเกตโลกภายนอกเนี่ย มันจะสามารถให้คำตอบสุดท้ายเกี่ยวกับความจริงที่อาจจะอยู่เลยขอบเขตของวิทยาศาสตร์ออกไปได้หรือเปล่า นี่แหละครับคือคำถามที่อยู่ตรงกลางระหว่างวิทยาศาสตร์ ปรัชญาและก็ศรัทธา ซึ่งคำตอบสุดท้ายอาจจะอยู่ในใจของแต่ละคนก็ได้ครับ